เอาละครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเบคนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะครับ Ford Auto Gallery นะครับ สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้จะพามาอยู่กับ Ford Everest นะครับ Titanium Plus นะครับ Bi Turbo นะครับ เป็นเทอร์โบคู่นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เกียร์ สิบ สปีดนะครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับ ก็จะเพิ่มจากเดิมขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนภายในเบาะคอนยักนะครับ คันนี้ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สุดยอดของตัวท็อปนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบคันนะครับว่าติดตั้งอะไรเพิ่มเข้าไปบ้างนะครับ เริ่มกันที่อะคริลิกบนฝากระโปรงนะครับ เป็นอะคริลิกคำว่า Everest นะครับ จริงๆมาจากเดิมมาจากโรงงานมันจะเป็นสีโครมนะครับ สีโครเมียมนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ แบบนี้นะครับทำการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าธีมรถนะฮะกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าม้ามัดแตงนะครับ เป็นม้ามัดแตงสีโครเมียมนะฮะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี เพิ่มไป สาม จุดนะครับ แบบนี้ เวลาขับกลางคืนมันจะโดดเด่นนะครับไฟ ได้ทำการอัปเกรดไฟหน้าเพิ่มขึ้นไปอีกจากเดิมนะครับ มี daylight นะครับ อันนี้เราอัปเกรดเป็นชุดไฟมัดแตงนะครับ จะมาพร้อมกับครีบฉลาม สาม ครีบนะครับ แล้วก็จะเป็นโปรเจคเตอร์วงแหวนนะครับ แบบสี่เหลี่ยมนะฮะ ซึ่งมันมีทั้งแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นวงกลมนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้ส่วนสเกิร์ตด้านหน้าก็เป็นสเกิร์ตนะครับวิกเตอร์นะครับ อันนี้ทำเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีขาวให้กับลูกค้านะครับ ชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ก็จะประมาณนี้ เซ็นเซอร์นะครับ หก จุดนะครับ ไฟ แอล อี ดี ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกข้างล่างนะครับ ก็ติดมานะครับนี่ชุดวิกเตอร์ ถัดมานะครับที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ มากับชุดวิกเตอร์นะครับ แนบกับตัวรถนะครับ ประมาณอย่างนี้ มาในส่วนของล้อแม็กครับเป็นล้อแม็ก Fuel นะครับ ล้อแม็ก Fuel ขนาดยี่สิบนะครับ อันนี้ซีรีส์ยางอันนี้ก็จะ อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ยางแอมนะครับก็ ออกแนวแบบออฟโรดหน่อยนะครับ นี่ฮะ ลายยาง ด้านข้างนะครับ แก้มนะครับเราครอบเป็นสีดำเงาให้นะครับด้านในนี่มันจะเป็นสี ดำด้านนะเราอันนี้เราครอบไปนะครับเป็นสีดำเงานะฮะ กระจกก็ ครอบเป็นสีดำเงาให้เหมือนกันนะครับ ชุดครอบต่างๆนี่ก็จะเป็นสีดำเงาหมดนะครับมือเปิดประตู ครอบฝาถังน้ำมัน จะเป็นธีมสีดำเงาหมดนะครับ แม้กระทั่งไม่เว้นแม้แต่เราหลังคานะครับ ก็เป็นสีดำเงานะครับแล้วข้างบนก็เราจะแรปเป็นสีดำให้นะครับครึ่งคันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีครีบฉลามด้วยนะครับ ติดแถมไปให้ ด้านท้ายนะครับก็ ติดตั้งให้เป็นไฟ จี แอล ซี นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือวิ่งกลางคืนเนี่ย มันจะชัดเจนนะครับ เนี่ยฮะ ชัดเจนเห็นตะไกลนะครับเวลามันเปิดเวลาเปิดไฟเลี้ยวไฟมันก็จะวิ่งอย่างนี้นะครับ ส่วนไฟไฟคาดท้ายนะครับคำว่าเอเวอเรสต์นี่เวลา เราเหยียบเบรกนี่มันจะเป็นสีแดงนะครับเวลาเราถอยหลังมันจะเป็นสีขาวนะครับไฟอันนี้ ตกแต่งเพิ่มเข้าไปให้อย่างนี้เลยนะครับ เซ็นเซอร์ทั้งสี่จุดนะครับ ด้านหลัง แล้วก็อีกเช่นเคยครับสเกิร์ตล่างสเกิร์ตหลังนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตของวิกเตอร์นะครับมีไฟ แอล อี ดี นะครับ สองฝั่งแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีท่อหลอกสีท่อนะครับ ท่อแบบนี้ เป็นท่อหลอกนะครับอันนี้ไม่ใช่ท่อจริงนะฮะ นี่ สมรรถภาพการขับขี่ไม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเอเวอเรสต์เนี่ย ช่วงล่างนี่นิ่ง ผมเอาไปขับเล่นบ่อย พามาดูภายในกันบ้างครับ ภายในแน่นอนนะครับ มากับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนี่ ของ Ford นี่เป็นไฟฟ้าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วแบบผ่อนแรงมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ รุ่น กระบะตัวเตี้ยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจะมีเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงมาให้นะครับ ข้อดีของมันก็คือ เวลาเราจะลงจะเลี้ยวอะไรเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายนะครับ สามารถใช้มือเดียว control ได้สบายๆนะครับ การ control ต่างๆนะครับที่หน้าจอนะครับ การเซตค่านะครับ ก็สามารถทำได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ ที่โดดเด่นเลยคือเปิดเข้ามานะครับ เราจะเจอเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ อยู่ ตรงนี้นะครับ คำว่า Everest นะครับ มันจะวิ่งด้วยนะครับ นี่ แล้วก็พรมนะครับ คันนี้ก็ เป็นพรม เก้า ดี นะครับ สีเดียวกับเบาะคอนยักนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งแถมไปให้นะครับ เบาะคอนยักนะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ เบาะนี้ ทำให้รถดูหรูหรามากขึ้นนะครับ มาภายในก็จะพามาดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ กระจกตัดแสงนะครับ กล้องนะครับ ก็จะติดกล้องหน้ารถแถมเข้าไปนะครับ ภายในนะครับ กว้างขวางนะครับ รถครอบครัวนะครับ นั่งได้กันแบบชิวๆนะฮะ นี่ เอาละครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจแคมเปญ Ford Everest นะครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สอง นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ มาคอยดูนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะเอารถ Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ก่อนจะไปกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับ แต่อย่าเรียกผมไปปรับทัศนคตินะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ